เมื่อยังไม่ทรงรู้อริยสัจ ก็ยังไม่ชื่อว่าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภิกขุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงใดที่ปัญญาเครื่องรู้เห็นตามเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่เหล่านี้ ว่ามีปริวัติสามมีอาการสิบสอง เช่นนี้เช่นนี้ยังไม่เป็นปัญญาที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดีแล้ว ตลอดกาลเพียงนั้นนั่นเทียวเรายังไม่ปฏิญญาว่าเป็นผู้ตรัสรู้ รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมด้วยเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ และเทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล ปัญญาเครื่องรู้เห็นตามเป็นจริงของเรา ในอริยสัจสี่เหล่านี้ ว่ามีปริวัติสามมีอาการสิบสอง เช่นนี้เช่นนี้ เป็นปัญญาที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดีแล้ว ในกาลนั้นเทียว เราก็ปฏิญญาว่าเป็นผู้ตรัสรู้ รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมด้วยเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ และเทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ ทั้งปัญญาเครื่องรู้ และปัญญาเครื่องเห็น ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพที่เกิดใหม่มิได้มีอีกต่อไป ดังนี้